ข้าขอสาบานต่อพระรัตนตรัยและเทวดาฟ้าดินว่า ข้าบเยงนองก็ยอดินนรธา จะขอชุบเลี้ยงพระองค์ดำประดุจบุตรของข้าเอง หากวันใดข้าผิดคำสาบานแล้วไซ ขอให้ได้มีอันเป็นไปเถิด
ไม่ว่าคนหรือสัตว์ ก็รักจะได้อิสรภาพด้วยกันทั้งนั้น
ก่อนจะได้รับอิสรภาพมันก็ต้องสู้
ตราบใดที่ไม่สู้ ไก่เชลยก็จะต้องเป็นเชลยตลอดไป
สู้เท่านั้นคือทางที่จะได้มาซึ่งอิสรภาพ
สิบห้าปี ที่อโยธยาต้องตกเป็นเมืองขึ้นหงสา สิบห้าปี ที่ต้องทนถูกบีบบังคับริดรอนอิสรภาพและความเป็นไทย สิบห้าปี ที่ต้องก้มหน้าคอยทำทุกสิ่งทุกอย่างที่หงสาสั่งมา บัดนี้ ได้เวลาที่อโยธยาจะประกาศเอกราชและเรียกคืนความเป็นไทยแล้ว แม้ว่าจะต้องแลกด้วยเลือดเนื้อและชีวิตก็ต้องยอม
นับแต่นี้ ข้าจะนอนตายตาหลับ เพราะข้า และบ้านเกิดเมืองนอนของข้า จะคืนคงความเป็นไทยแล้ว
บัดนี้ บารมีของพระองค์เพิ่มพูนถึงที่พระจักรพรรดิราชแล้ว จงนำเครื่องศาสตราทั้งหลายนี้ ไปใช้เพื่อประโยชน์ในราชการอโยธยาเถิด